มาแล้วค่ะวันนี้เราพามาชมน้องวัวสายพันธุ์ชาโรเล่ตัวแรกของเราที่เรา ซื้อมาลองหัดเลี้ยงนะคะ ตัวนี้เราซื้อมาตอนเราออกจากงานได้ สี่ห้า วัน ก็ใครว่าเลี้ยงวัวไม่ต้องลงทุนนะคะ อันนี้พูดผิดก็ให้พูดใหม่ได้นะคะ การไม่ลงทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ก็น้องวัวชาโรเล่ตัวนี้เราลองซื้อมาหัดเลี้ยงก็จริงนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆจิปาถะมากมายเลยนะคะ หมดประมาณ ห้าหมื่น กว่าได้เลี้ยงน้องวัวตัวนี้ ก็ทั้งค่าตัวน้องแล้วก็ค่าพยางค่าพยางก็เราซื้อแบบถูกมาเราซื้อแผ่นละห้าร้อยมา แล้วก็ไหนจะถังใส่แอ้ถังใส่อาหารแอ้กับอาหารเราก็ต้องมีสำรองติดคอกเอาไว้ให้น้องนะคะ แล้วก็จะมีเชือกวัวมีเกลือวัว ก็รวมๆค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็ประมาณตีไปสักห้าหมื่นกว่าบาทกว่าจะได้เลี้ยงน้องคำว่าเกษตรพอเพียงมันมีอยู่จริงๆใช่ไหมสำหรับเราที่เพิ่งออกงานมาเราก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้และช่วยลดต้นทุนสำหรับการเลี้ยงวัวได้อย่างเช่นหญ้าหรือว่าต้นกล้วยเอามาสับเป็นอาหารให้วัว แต่สุดท้ายแล้วในชีวิตประจำวันของเราเงินก็ยังจำเป็นและสำคัญอยู่ดี ชาโรเล่ตัวนี้เป็นชาโรเล่เพศเมียนะคะ เป็นลูก ก็เราอยากลองเลี้ยงวัวแบบนี้ดูว่า ระหว่างเอาไปขายวัวที่มีใบประกันสายพันธุ์กับวัวที่ไม่มีใบประกันสายพันธุ์แบบไหนจะขายและจำหน่ายง่ายกว่า แต่ว่าถ้าเราคิดตามความเป็นจริงคือ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงวัวประเภทไหนสายพันธุ์ไหนกลุ่มไหนวัวพวกนี้เขาจะมีกลุ่มการซื้อแล้วก็มีคนซื้อของเขาอยู่ของแต่ละสายพันธุ์อยู่แล้ว จะมีตลาดในของแต่ละสายพันธุ์อยู่แล้ว แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกวัวประเภทไหน คุณอยู่จังหวัดไหน แล้วก็เหมาะกับวัวประเภทไหน เพราะว่าบางทีเราอยากเลี้ยงสายพันธุ์ที่ต้องการ แต่ว่าจังหวัดที่เราอยู่ไม่เหมาะแก่การเลี้ยงวัวประเภทนี้ เราก็ต้องหาวัวประเภทอื่นมาเพื่อเลี้ยงที่จะให้จำหน่ายและขายง่ายๆ เพื่อที่จะหาเงินมาหมุนเวียนในครอบครัว แต่ก็มีหลายๆคนหลายๆครอบครัวนะคะ ที่อยู่ได้โดยการเลี้ยงวัว ทำทุกอย่างเกี่ยวกับวัวไปเลย แต่ว่าเราก็ต้อง จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุน แล้วก็ใช้กำลังทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนบอกว่าเลี้ยงวัวไม่ต้องลงทุนเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นบางคนและบางกลุ่มเนาะ แต่สำหรับเราก็คือการเลี้ยงวัวนี่เราก็โดนมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือหมดเกือบ เฉพาะค่าวัวก็เกือบห้าหมื่นกว่าจะได้เลี้ยงก็หมดห้าหมื่นกว่าค่าอุปกรณ์อื่นๆ อันนี้เราคือแบบ ไม่มีทุนอะไรเลยนะ แต่เราคือเสียเงินไปแล้วสำหรับค่าวัวห้าหมื่นกว่าบาท ก็สำหรับบางคนที่ต้นทุนการเลี้ยงวัวเยอะเขาก็จะซื้อซื้อแบบเป็นวัวเชื้อที่แบบขุนขายโดยเฉพาะ อันนั้นก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะไปอีก เพราะว่าค่าอาหารที่ต้องจ่ายเดือนเดือนหนึ่งก็ค่อนข้างจะเยอะเนาะ แต่เราก็ยังไม่ท้อนะคะ เราจะพยายามดัดแปลงและสรรหา เพื่อสร้างเงินสร้างรายได้จากวัวให้ได้มากที่สุดและนำมาเลี้ยงครอบครัวค่ะ